สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับ วันนี้มาติดตั้งชุดปั๊มน้ำหอยโข่งครับผม 750 วัตต์ 1 แรงนะครับ ปั๊มเฮนดูโรครับผม ปั๊ม 1 แรง ท่อ 2 นิ้วครับ เข้าออก 2 นิ้วนะครับผม ปริมาณน้ำก็ตัวนี้ได้ 21 คิวนะครับ 21,000 ลิตรต่อชั่วโมงครับผม ทำงานได้เต็มที่ท่อ 2 นิ้วนะครับ สูบ บ่อดินครับผม นี่ครับ เป็นสูบบ่อดินนะครับ ชุดนี้ใช้แผงโพลี่ 330 วัตต์ 3 แผงครับผม ครับ
เอามันคือพวกเขา
<laughs> ครับ ตอนนี้แดดครึ้มๆนะครับ น้ำก็ออกเต็มท่อดีครับผม เป็นปั๊มหอยโข่งครับ
ล็อกลูก โอ้อยู่แล้ว
ดีอยู่นะครับ
อืม
นะหมุนมาทางนี้
นี่ครับเดี๋ยวดูไฟสักหน่อยครับผม ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
หมุน
รอบอยู่ที่ 1,700 ครับผมกระแสที่ 2.6 แอมป์นะครับ ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 260 วัตต์นะครับ ก็เป็นแดดร่มครับผม แรงดันที่ 98 โวลต์นะครับ ดูที่กำลังไฟนะครับ ตอนนี้ 270 วัตต์ครับผม ทำงานยังไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าน้ำก็ออกเต็มท่อครับผม นะครับ เมฆบังครับ
โอ้น้ำเต็มเลย
น้ำออกเต็มท่อ 2 นิ้วนะครับ แค่ 200 วัตต์ครับผม นะครับ ตอนนี้เมฆบังครับ ตอนนี้มาติดตั้งอยู่ที่ บ้านนาโพครับผม อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นสวนฝรั่งกับ มะพร้าวนะครับผม อ๋อ นี่ครับ ชื่อสวนนะครับ สวนอะไรนะครับ <laughs> นี่ครับ สวนรักเหนือรักนะครับผม โอ้ นี่ครับ แดดมากครับผม นะครับ ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ ผมแรงมากครับ นี่ครับ ท่อ 2 นิ้วครับผม สูบรถสวนนะครับ มีบ่อน้ำที่ไม่แห้งนะครับ ชุดใช้ชุดนี้ได้ครับผม อัดสปริงเกอร์ได้นะครับ น้ำแรงมาก สนใจติดต่อนะครับ ร้านนครโซล่าเซลล์ 0885153833 ครับผม ร้านอยู่ข้างเรือนจำกลางนครพนมนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ